ครับสวัสดีครับ พี่หลับครับผม ปีนี้มามาเร็ว
ที่ปีนเขาหัวไม่ได้จาน
เพราะ เพราะไททันตายไปแล้ว ก็เลยมาไวครับ ไม่มีของกินไม่มีแล้ว
ต้องให้ลูกสาวเบิ่งสร้างกันนะวะ เดี๋ยวเอาไปรับ
ไม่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 พังไม่พังไม่พัง เดี๋ยวงอ ไม่เอาเดี๋ยวงอ เดี๋ยวประตูพังเดี๋ยวประตูพัง ไม่ทำไม่ทำ ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หนู หนูเบิ่งช้างบ่
เอาอะไรไง เอาอะไรไง
เบิ่งบ่เบิ่งช้างบ่ ถูกช้าง เด็ก เห็นบ่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหลบไปก่อนแล้วหลบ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 
ฮะ ย่านบ่
ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยเฮ้ย
มันสิเอาไงเด้
อย่าเข้ามาแล้วครับ
ถอยถอยถอยไป
ช้างป่าตรงนี้
ถอยไปก่อน
เจอสาย
ไปพูดง่ายๆพูดง่ายๆ
ทางหัวเบิดเลย ตรงนี้ลูกมันสร้างโอ้
มาแบบมึนงงๆครับ
ผู้ใด
สวัสดีครับพี่
นี่ก็หิยางขึ้นมาทางเขาบ้านครับ เฮ้ยบายช่าง บ่ไปมันวนอยู่นี่เบิดขึ้นเหรอเบิ่งทรงนี่
คงจะไม่ได้หลับได้นอนกันอีกแล้วครับคืนนี้ครับ
ล้างไข่วะล่ะ
โอ้ เดินอย่างรีบเลยครับ
ตัวสายเนี่ย
โอเคไปไปไปเดินไปเดินไปไม่ต้องหันมานะ คืนนี้คงทั้งคืนแหละครับ ถ้ามาแบบนี้
เข้าป่าแล้ว เขาแวะมาหาอยู่เขาเลยให้น้ำมันไปสามสิบลิตรเดินไปรถครับ
เหมือนเดิมครับเดินไปตดไปครับ
อันนี้คือทางของเขาเลยใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเขามาเขาก็จะชอบเดินแถวนี้แหละ แล้วก็เข้าไปในบ้านผม
อ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้คงทั้งคืน
เข้าบ่อยไหมพี่
ปกติมาปีละครั้ง แต่ไอ้คู่มันที่ตัวนั้นที่มันโดนแทงตายเนี่ยมันไม่อยู่
ไททันเลย
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่เจอไททันก็น่าจะเจอป่านนี้กับครูบาที่เข้ามาเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละ
หรือว่ามีอีกตัวแบบ
ลิงลิงครับ
เนี่ยเดิน
แต่คืนนี้ยังไงมันก็เข้าอุตุ จนได้
พออยู่แถวนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่มากเลยตัวนี้
ครับ ตอนนี้เดินมาข้างสถานี
เริ่มเลย
ดีแท็ก นะครับ
เหี้ยโคตรต้นไม้เหรอ
ครับ รูตรงนี้เขามาพัง
ต้นไม้ต้นเล็กๆอ่ะ
พังรั้วไปครับ
มุดนะ
พร้อมๆกับพังสำนักงานผม
มุดนะ
รู้ล้างผลาญกูวะเนี่ยตัวนี้
นั่นแหละ อ่า เพราะว่าตรงนี้จะเป็นดงกล้วยครับแต่ก่อน ดงกล้วยดงใหญ่เลย เขาพังเขามากิน
มันมีมันมีมันมีช่องอยู่ตรงนี้
เออ ตามยายด้วยเนาะ
มีช่องตรงนี้
นี่ไง ชัดเจน ยังไงก็เข้า
จะมาเข้าตรงนี้นะพยายามจะมาเข้าตรงนี้ให้ได้เลย
มันมาแล้วอ้วน
มาแล้วลูกจ๋าช้างป่าที่หนูอยากเจอ <laughs> มามา
กำลังดูอยู่ครับ ถ้าไม่มีต้นกล้วยก็คงไม่จะเข้า คงไม่เข้าหรอก
ไม่เจอ มันมันไม่เจอกล้วยแล้วเนาะ
ใช่ครับ แต่ก่อนกล้วยตานีเลย มีแต่เป็นดงดงเต็มนี่เลย
เหรอ
นุชจะเอากล้วยข้าไปไหนนุช
จำไม่ได้ เพราะว่าปีปีก่อนเล่น
อืม
เราส้มโอกินได้หรือเปล่าเนี่ย
ซะบานเลย ส้มโอกินได้พี่ แต่ขมขม <laughs> นั่นไง
โอ้ตัวใหญ่
เข้ามาจริงด้วยอ่ะ
อืม ชัดเจนเลย
ตัวเล็ก
โอ้โห
ตัวเป้งเลย
โอ้โหมาแล้วไม่มีแล้วกล้วยนะ
กล้วยหมดแล้ว
กล้วยหมดแล้วพ่อนู่นแหละลงข้างล่างเด้อ
เสียงเป็ด <laughs> ไป
เอออุตส่าห์เดินมุดป่ามาหากล้วยกล้วยไม่มีแล้วกินหมดโคนหมดเง่าเลยมันจะเหลืออะไรให้พ่อแล้ว
ไม่ใช่อะไรหรอก พอพอมันพอมันกินใช่ไหมครับ พอมันกินเสร็จมันดึงต้นลงมากิน ไอ้ไอ้ที่เหลือในหัวข้างล่าง หมูป่าครับคราวนี้ ซัดไม่เหลือ ไม่เกิดหรอก แต่ของผมยังไงก็เข้าคืนนี้ รอดู ตะกี้ก็เอารั้วงอไปแล้ว
เหรออ๋อมันมาจากรั้วรั้วเปาเหรอเนี่ย
ใช่ใช่ครับ ต้องเปิดประตูไว้เท่านั้นแหละคืนนี้ ไม่งั้นไม่งั้นเละ
เรียกแม่มันโทรหาพี่แต่ตอนเที่ยงยังไม่ขึ้นเลยสี่โมงแล้วเอง
โอเคครับ ไว้ติดตามกันตอนต่อไปครับผม